สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คณะแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดลำปางขอนำเสนอ เมนูแกงแคไก่บ้านเพื่อสุขภาพค่ะ เอ๊ะน้องโยมมีวัตถุดิบอะไรบ้างเอ่ย
วัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะคะ จะเป็นไก่บ้านนะคะ ซึ่งไก่บ้านเนี่ยค่ะ จะเป็นที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเอง แล้วก็จะไม่มีมันเพราะว่าชาวบ้านจะเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ ส่วนผักนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะเป็นผักแคค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีชะอมค่ะ จะมีมะเขือพวงนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้
ผักชีฝรั่งค่ะ
ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็จะมีผักชี
ไร่
ไร่นะคะ แล้วก็พริกตรงนี้เราก็จะเอาไว้เพื่อตกแต่งเพื่อสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีดอกแค ค่ะ มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็ถั่วพู อันนี้จะเป็นผักทั้งหมดที่เราจะทำแกงแคในวันนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการตำน้ำพริก
อืม
ซึ่งการตำน้ำพริกเนี่ยนะคะ จะมีวัตถุดิบ ดังนี้นะคะ
ค่ะ
คือ1จะมีพริกแห้งค่ะ แล้วก็เครื่องเทศค่ะ กะปิ กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ข่าตะไคร้นะคะโอเคค่ะ งั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวโยแล้วก็พี่ๆนะคะ จะมา
จะมา ช่วยกัน
สาธิตการทำน้ำพริก เพื่อจะเอาไปผัดแกงแคไก่บ้านกันนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไป
พริก อ่า
ค่ะ
ค่ะ โขลกเลยค่ะ
อันดับที่2 นะคะจะเป็นพริกแห้งค่ะ
โขลกให้ละเอียดค่ะ พริกแห้งค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่มากหน่อยนะคะพริกอะค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีเครื่องเทศนิดหน่อยนะคะ
หน่อยนะคะ
เพื่อความจัดจ้าน
ค่ะ
แล้วก็จะมีกระเทียม
ค่ะ
หอมแดงค่ะ
หอมแดงนี่ใส่สักหัวหรือว่าเท่าไหร่คะ
สัก 2หัวไหมคะ
ค่ะค่ะ
จะได้อร่อยกลมกล่อมแล้วก็จะมีข่า
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ หน่อย
นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะโขลกให้ละเอียด
ตามด้วยถ้าละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใส่กะปิตามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตามโขลกให้ละเอียดเสร็จแล้วก็จะตามด้วยกะปินะคะ
ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ พอหลังจากโขลกให้ละเอียดเรียบร้อยนะคะ หน้าตาน้ำพริกเราก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ พอได้หน้าตาน้ำพริกแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเอาไปผัดกับน้ำมัน
ค่ะ
นิดหน่อย เพื่อให้ความขลุกขลิกแล้วก็ความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะ จะให้น้องอุ้ม
ใช
มานำเสน่อการผัดน้ำพริกให้ดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นวิธีทำนะคะ ก็คือเริ่มต้นก็คือเราจะใช้น้ำมันเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ เพราะว่า เพื่อสุขภาพนะคะ เราก็จะเทลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ไว้สำหรับผัดกับไก่ค่ะ แล้วก็น้ำพริกค่ะ ต่อไปเราก็จะเปิดเตานะคะ
น้ำพริกจะหน้าตา
ไก่มาค่ะไก่
น้ำพริกที่ใส่เยอะไหมคะน้องอุ้ม ถ้าเราจะทำแกงแคแบบประมาณ1ถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใส่เข้าไปหมดนี่เลยค่ะพี่โยเพราะว่าใช่เพราะว่าจำนวนไก่เราเยอะค่ะเราก็ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะต่อไปก็จะเป็น
หมดนี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะเทน้ำพริกลงไปเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอเบาไฟด้วย
ไปแป๊บนึง ต่อไปเราก็จะใช้น้ำพริก ผัดกับน้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ
ค่ะ
ผัดพอให้ไก่สุกนะคะ พี่เอื้อมค่ะขาไก่ที่เหลือเลยค่ะ
ค่ะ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 ไก่ที่เหลือค่ะ ค่ะ
เราจะผัดจนไก่เริ่มสุกนะคะ
อ๋อนี่สีเริ่มน่าทานแล้วนะคะน้องอุ้ม
ใช่ค่ะ พอไก่เริ่มสุกก็จะมีกลิ่นหอมเครื่องเทศขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ
ตามด้วยผักสุกยากเปล่าคะ
ผัก
ใส่ก่อน
ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะพี่เอื้อมใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องรอเราจะต้องเหมือนตุ๋นไก่ให้เปื่อยก่อนให้เปื่อยพอดีก่อนค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ๋อนี่เป็นเทคนิคใช่
ค่ะ
นะคะเขาก็จะมีเคล็ดลับใน
ค่ะ
เทคนิคความอร่อยค่ะ
การทำ ใช่
ค่ะ
เริ่มหอมแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะหอมมาก แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า เพื่อที่จะให้น้ำพริกกับไก่นะคะ เข้าเนื้อกันค่ะ
ค่ะ
โอเคได้หรือยังคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะเทน้ำลงไปค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาเพื่อที่จะตุ๋นไก่ไว้ให้เปื่อยได้ที่ค่ะแล้วก็ผักค่อยใส่เป็น
อ๋อให้เปื่อย ใส่ทีหลังค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
แล้วไก่นี่ต้องตุ๋นประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้ไก่ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผักกันค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวก็เมนผักที่จะต้องใส่นี่มีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่ผักที่เปื่อยยากลงไปก่อนนะคะก็คือใส่มะเขือค่ะ
ค่ะ
ค่ะใส่มะเขือลงไปเลย
เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
หมดเลยไหมคะ
เหลือไว้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ เพิ่มไฟหน่อย ค่ะแล้วก็มะเขือพวงค่ะ
มะเขือพวงค่ะก็เป็นมะเขือพวงค่ะ
คนหน่อยหนึ่งค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นตระกูลถั่วค่ะ
ค่ะ
ใส่ครึ่งนึงก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่จะเป็นผักที่เปื่อยยากเราต้องใส่ไปก่อนใช่ไหมคะน้องอุ้ม
ใช่ใช่ค่ะใส่ไปก่อนค่ะ โอเคค่ะแล้วเราก็ รอสักพักนะคะ
ผัก
เดี๋ยวรอมะเขือเปื่อยสักครู่ค่ะ รอผักไว้สักครู่แล้วก็เพิ่มไฟหน่อยนึงตอนนี้นะคะตระกูลถั่วที่เราได้ใส่ลงไปก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะต่อไปเราก็จะเป็นผักแครค่ะ พี่บีใส่เลยค่ะ ขอสักทีหน่อยค่ะ
โอเค แล้วตอนใส่ผักนี่ไฟต้องประมาณไหนคะน้องอุ้มถึงจะ
ก็คือไฟแรงได้เลยค่ะพี่โยใช่ค่ะเพราะว่าผักแครมันก็จะเปื่อยง่ายค่ะเดี๋ยวพอใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ปิดเตา
ไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วหลังจากใส่ผักแครแล้วต้องใส่อะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะ
อ๋อนี่เสร็จแล้วแล้วใส่ใจด้วยจะได้อร่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่เนาะ
ใส่ใจสำคัญที่สุดเลยค่ะขอฝาหน่อยค่ะ
ใช่ ปิดฝาแป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ปิดเตาก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะแกงแคของเราในวันนี้นะคะ
แล้วมีเทคนิคการที่แบบผักไม่ต้องเปื่อยมากไหมคะจะได้อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วก็คือถ้าผักแคเนี่ยค่ะเราจะใช้เวลาประมาณ1 นาทีก็ได้แล้วค่ะพี่โยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปื่อยง่ายค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องต้มนานเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเตาค่ะ ค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะแกงแคไก่บ้านของเราวันนี้ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ
กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ อันนี้กลิ่นสมุนไพรขึ้นมาก่อนเลยเนาะใช่ไหมคะสมุนไพรที่เราใส่ไป
ใช่ค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ
ใช่ สมุนไพรเพื่อสุขภาพเลย
หน้าตาก็จะน่าทานอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นแกงแคที่เราได้ทำแล้วก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะหน้าตาก็จะน่ารับประทานนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เพื่อสุขภาพจริง
โอ้ยตอนตักไปก็กลิ่นสมุนไพรก็ขึ้นมาตลอดเลยนะคะพี่เอื้อง
ๆค่ะ หอม หอมมากค่ะ
โอเค น่าทาน ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ น่ารับประทานโอเคเมนูแกงแคของ
ค่ะ
ตำรวจภูธรแม่บ้านจังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเมนูแกงแคไก่บ้านเพื่อสุขภาพนะคะของคณะแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดลำปางของเราก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เมนูก็จะน่ารับประทานประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ น่าทานค่ะหอม
โอเคแล้วก็ฝากทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามผลงานของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ